ได้400,000 กว่า ช่วงโควิดก็หายไป6 เดือน7 เดือน
หายไปแบบชิบหายไปพวง
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูไรอันก่อนไม่ใช่ไรอันดูของไอตัวไอ้เหี้ยนั่นก่อน เผื่อมันใช้
อะไรของ อันติเมตอะ
ของอัลติเมท
ชำระเงินตรงไหนวะ อ๋อมันกดที่ออเดอร์เหรออ๋อไลน์มันเชี่ยไลน์มันงงเว้ย
ตอนแรกกูจะใส่ไอ้เหี้ยนี่ไปเว้ย แข่งล่างเพื่อโจมตีโจทย์หนึ่งหลังจากนั้นเขาไม่เกิน10เขาบวก3
เฮีย
คือบวก3เขาก็โง่เลย
บวกโคตรเก่งมันไม่ถ่ายหรอ
ไม่ใส่
มา
ยาก
เอายากเกินไป
ไม่กูเคลียร์เขายากเกินไป
เอาเกียร์ยากเกิน
เออ
เอาอาชูรากูยังไม่ฟรีมาอีกได้แล้ว
ใช่ถ้าสมมติว่า มันต้องมีตัวศูนย์ ตัวคอศูนย์อะกับไกสุลายืนบนบอร์ดชัวร์ๆเลย
ไม่ รอแค่ทำลายแค่นั้นแหละ
ใช่
และแค่อาชูราก็แดกเข้าห้า
อืม มันจะแดกงี้เว้ยมันจะแดกให้เหลือ3
อ๋อแดกเหลือสาม
ใช่แดกให้เหลือ3ตีทำอะไรไหมอ่ะไม่แฟดลุกพอเหลือเขา1ใช่ปะเขาไม่แฟดอะไรเอาใช้โก เพิ่มอีก2เขา
อ๋อ
แล้วก็ตีต่อไงเอาไกสุลาตีต่อปุ๊บลุกต่อพอลุกเสร็จปุ๊บช่วงเนี้ยค่อยพลิกเทนเซไปที่เรายังไม่เคยเทนเซอะเทนเซ
ค่อยๆทำอะไรแบบได้เล่นได้ค่อยตั้งตัวมานั้น
เออ เอ้ยมุเกนก็ได้นี่อ๋อแต่ว่าเขาสั่ง
อะไรเหรอ
มุเกนบวก2เขาหลังจากนั้นทำลายจำเร็จพีไม่เกิน5,000ตายไม่เกิด
โอ้ได้เก่งนะพี่ ยิงบ้านตายได้ บ้านบางหลังอะโดนยิงตายได้เอ้าเหี้ยกูช่างแม่ง
มันแค่สปิริต
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
ไม่ใช่
ฮะ
โอเคสวัสดีครับอันนี้น่าจะเป็นหลังบรรยายหรือหน้าช่วงกูบ่น
เอาละ
ไอ้เหี้ยแกพูดพอมันรู้ว่าต้องเป็นพิธีกรนะแบบแล้วมีคนอยู่มันรู้สึกแปลกๆว่ะ เวลาช่างมัน วันนี้ หน้าคลิปที่แล้วอย่างชัดเจนว่ากฎ ของเขาที่เขาบอกว่าห้ามถ่ายนะฮะในงานใช่ป่ะ
อืม
ทีเนี้ย กูก็เห็นคนถ่ายนะข้างหน้างาน แล้วก็งงเลยแล้วกูก็งงว่าถ่ายได้ไหมแล้วเนี่ยไม่ต้องแปลกใจแล้วทำไมกูถ่ายอย่างเงี้ย เพราะกูจะไปดูกันดั้ม
เจ็บไอ้ที่มาสัมภาษณ์พี่คือพี่หมอปะ
ฮะ
พี่หมอปะ
ใช่พี่หมอ
อ่า
กันดั้มเบสครับ
อ่า <laughs> สัตว์เอ้ย
คือกูมาเนี่ยกูมางานวีทูนะถ่ายดูของมางานวีทู
มันจะเป็น ดู
แต่คือประเด็นกูมางานวีทูแต่กูมาถ่ายโซนนี้พวกนี้ให้ดู
<laughs> มีอะไรนะ
เก่งไอ้สัตว์
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอ
นิ้วกูน้ำตาไหล ตากับเข้ามาไปดูมันเลย ไม่ใช่ คือจริงๆอ่ะเสีย1,000ถามว่าคุ้มไหมชีวิตกูคุ้มนะได้เมลแล้วได้บัตรเจกระเป๋าด้วย
อ่า
แต่กูถามว่าความคุ้มว่ากูจะมีตังค์ซื้อกันได้ไหมไม่คุ้มเลยเหี้ยชีวิตกูเลยมันไม่คุ้มไงตอนนี้ว่ากูซื้อกันได้ไม่ได้
มี
อันเนี้ยไม่คุ้มอย่างคือกูไม่ค่าอะไรชิบหาย
อืม
โอเคกลับเข้ามา
เฮ้ยกลับมางานบีทูเหมือนเดิม
เนื่องจากว่าไม่รู้ถ่ายหน้างานหรือเปล่ากูก็ยกกล้องเนี้ยแหละกูหน้าด้าน
ฮะ อ่าฮะ เราอยู่นอกงานไงในงานคือในนี้ไง อ๋อเอาเขียนไหมเขียนไหมเขียนไหม
ตะกายเหี้ยมากกันนะ เขียนนี่คือ
ไอ้นั่นไงไอ้ for you อะไรของพี่อ่ะ
อ๋อเป็น for you แล้วเขียนได้เลย
อ่ะเขียนดินะสมุดอ่ะ
อ๋อแล้วแกไม่เขียนอ่ะ
ของพี่เขียนนี่ผมถือกล้อง
เดี๋ยวสูงๆก็ได้แล้วก็เห็นหน้าพี่
ผมถือกล้อง
โคตรเหี้ยเลยถือกล้อง
ผมก็ถือกล้อง แล้วความว่ายังไง
อ๋อเขียนได้เลย
โอเค เชิญพี่เขียนก่อนเลย
ไม่ใช่ก่อน
ไม่พี่เขียนก่อนผมไง
อ๋อ
คิดหนัก
แค่บทพูดยังนึกไม่ออกอะ
ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆ
มึงนี่ใจเด็ดกับกูอีกอะ2,200แล้ว1,400แล้วอะ
ยังไม่2,000เลย
เออ2,000ไปเลยเนาะไปเหี้ยถ้าพูดอย่าง2,000แล้วอย่ามาบ่นให้พี่เห็นนะว่าไม่มีตังค์อะ
ไม่มีตังค์อะไรตังค์หาใหม่ตอนไหนก็ได้
เฮเตอร์ไอ้เหี้ยวลีเด็ด
เราอยู่ที่ไม่ได้เยอะได้น้อย
กูเกลียดวลีท้ายสัตว์
เราได้มาพอที่เราใช้ไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เฮ้ย
ทำไมกันนะ ทำไมกันนะ
ไอเลทตอนต้นปีนี่คือแบบไอชานี่คือใครออกที่แบบ
มาฟรีเลย
โอ้
ใคร
เซรีน่า
เซรีน่า
รอบก่อนก็เซรีน่ารอบนี้ก็เซรีน่า
ดวงมึง ดวงอยู่กับเซรีน่าจริงพี่
ได้เลยนะครับมีเหรียญ